สำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบความเคลื่อนไหวล่าสุดของแชมป์ไมค์หมดหนี้ น้องบาร็อก น้องยู่อี่ และน้องบอมธีรภัทร์ มีความเคลื่อนไหวอะไรบ้าง มาดูกันครับ เริ่มจากน้องยู่อี่ น้องมีโพสต์ล่าสุด ขอให้พี่ๆน้องๆชาวหาดใหญ่ทุกทุกคนปลอดภัยนะคะ ส่วนกิจกรรมอื่นๆ ตอนนี้น้องยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ หากมีอัปเดตใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับน้อง จะแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับ ทางด้านน้องบอมธีรภัทร์ น้องมีฝากความห่วงใยถึงพี่น้องทางใต้ที่น้ำท่วมด้วยเช่นกันนะครับ น้องมีโพสต์ขอส่งกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวใต้ทุกท่านครับ
สวัสดีครับผมบอมธีรภัทร์นะครับผมก็ขอส่งกำลังใจนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวใต้ทุกท่านนะครับที่กำลังประสบอุทกภัยน้ำท่วมตอนนี้นะครับผมผมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวใต้นะครับทุกท่านขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ขอให้ผ่านพ้นกับเหตุการณ์นี้ไปได้ด้วยดีนะครับผมขอให้ปลอดภัยทุกท่านสุขภาพแข็งแรงทุกท่านเลยนะครับผมขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้ทุกท่านครับขอบคุณครับ
น้องบาร็อกมีโพสต์ด้วยเช่นกันนะครับ ขอให้กำลังใจให้ชาวหาดใหญ่ชาวสงขลาและพี่น้องภาคใต้ทุกคนครับ ปิดท้ายด้วยโพสต์นี้จากบาร็อกชลธารไมค์หมดหนี้ พ่อพ่อแม่แม่ที่คิดถึงบาร็อกไปเจอกันได้ที่งานคอนเสิร์ตในดวงใจนิรันดร์ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อุทยานเฉลิมพระเกียรตินางเลิ้ง
และคอนเสิร์ตสุนทรีสุนทราภรณ์ ณ โรงละครอักษราซอยรางน้ำ วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปกันเยอะๆนะครับ คิดถึง คิดถึง
และนี่ก็เป็นแจ้งให้ทราบความเคลื่อนไหวล่าสุดของสามแชมป์ในรายการไมค์หมดหนี้